ไหนครับวันนี้พี่มินมาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมาขึ้นรถไฟกันที่สถานีตลิ่งชันครับ
จากสถานีตลิ่งชันไปที่ไหน
ไปที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง
ไปหัวลำโพงเราต้องไปที่
บางซื่อก่อน
เราไปสถานีกลางก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ตรงนี้ครับแตะเลยนี่ได้มาแล้วเปิดเข้า
มันจะหนีบก้นหรอป้าหรือเปล่า
<laughs>
มันแบบว่าจะหนีบ
เราก็ลงบันไดเลื่อนมานะครับ เขาบอกชานชาลาที่1เราไปรถไฟฟ้าสายสีแดงใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยบัตรแบบ
คนละ20 บาท
SRT Red Line
คนละ20 บาท นะครับ
State Railway of Thailand
นี่สถานีกลางกรุงเทพ
นี่สถานีกลางกรุงเทพเลยเหรอ
ต้องเดินลงมาข้างใต้ดินนะ
สถานีตลิ่ง
ไปมันมีรอบบ่ายโมงเราจะทันพอดีลูกเมื่อกี้เห็นเขาเขียนอยู่รอบบ่ายโมง
แล้วเมื่อกี้ก็มีขบวนหนึ่งมาก่อนที่เราจะถึงที่ไปกลาง
เดี๋ยวไปเจอกันที่ รถไฟเลยเนาะ
นี่ไงโอ้
ขึ้นมาโผล่ตรงกลางนี้นะครับ เฉพาะคนที่มีตั๋วถึงจะมาขึ้นรอตรงนี้ได้ถูกไหม
แพลตฟอร์มหนึ่ง
ตอนนี้สายสีแดงมาแล้วนะครับ
เห็นด้วยเหรอโอ้
นี่ไง นี่มีนขึ้นรถไฟครั้งแรกเลยนะ
ในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ นี่ โหมานิ่มๆเลยเนาะ
เราขึ้นอันไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้ครับขึ้นไปก็นั่งอันนี้เลยเดี๋ยวรอเปิดก่อนป้าย
อันนี้ไหม
นั่งเลยโหเย็นไหม
โอ้ เราไปนั่ง
ไปไหนนั่งนี่แหละ
อ่ะ
ออกแล้วนะครับตอนนี้ โอ้เหมือนนั่งรถเราอะลูกไฟฟ้าใช่ไหม ออกตัวแบบไฟฟ้าเลยอ่ะ next station อะไรครับ
เราซื้อ
บางบำรุ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเขาจอดบางบำรุก่อน โอ้เร็วนะ
นี่มาตั้งเสีย
เสียงนี่เร็วพูดเลยอะ
มาตั้ง
ถึงแล้วนะครับ สถานีกลางกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่สถานีบางซื่อ
แล้วเดี๋ยวเราเป้าหมายของเราคือจะไปหัวลำโพงให้ได้
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูนะว่าจะต่อยังไง
ไม่ถึง
จอดแล้ว
นี้เราไปไหนต่อ
ลง ทีนี้เราไปหาทางต่อรถไฟธรรมดานะครับ มาดูว่าเขาจะมีรอบออกไหมนะ
ไม่รู้นะต้องเข้าไป
เดี๋ยวไปถามเขาดูกัน
เราต้องเข้าสถานีกลาง
เราต้องออกไปขึ้นไปสถานีรถไฟธรรมดาเลยไปดูเราไปดูตารางกันว่ารถไฟเขาจะออกกันกี่โมง
ใช่
ออกเลยครับหยอดตรงนี้ครับหยอดเหรียญกลับส่งคืนแล้วก็ออก
เราไปสีน้ำเงิน
รถไฟฟ้าชานเมือง
ไปชานเมือง ไปฉะเชิงเทรา
เราจะเข้าเมืองสิเราจะเข้า ไปในกรุงเทพ
ฉะเชิงเทรานี่ไก่นะใช่ไหม
เราจะเข้าไปหัวลำโพงนี่ไง ดูสิสายใต้
ตลิ่งชัน
ตะวันออกเฉียงเหนืออ๋อเราต้องออกไปถามเขาดีกว่าเอาง่ายสุด
ใช่
เราจะต้องไปสถานีรถไฟอื่นเลย
สถานี
เมื่อกี้เราถามพี่เข้ามาแล้วครับออกประตู10ใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วก็ไปสถานีรถไฟเก่า นี่ข้ามไปฝั่งนู้นสถานีรถไฟเก่า
ไฟเก่าอยู่ไหนอะ
เดินมาทางนี้แล้วออกประตู10แล้วข้ามไปสถานีเก่าเลยครับเราเพื่อจะขึ้นรถไฟนะครับไป เจอกันตรงสถานีไฟรถไฟเก่าเลยนะ
มันเรียกว่ารถไฟเก่าเหรอ
สถานีรถไฟเก่า
ฮะ แต่ว่าไม่มี
นี่นะตอนนี้เราเดินออกมาแล้วนะครับ นี่ตรงประตู10นะใช่ไหมนั่นไงตรงข้ามกันเป็นสถานีรถไฟเก่าพอดี เดินไม่ไกลนะ
ใช่
ข้ามไปได้เลย มีรถไฟจอดอยู่ด้วย
ไม่มีรถไฟใช่ไหม
เดินมาข้ามทางนะครับ มันมีทางให้ข้ามอยู่ใช่ไหม
ใช่
เราก็จะไปซื้อตั๋วนะ ซื้อยังไงแบบป้าไม่รู้เลยยังไม่เคยซื้อเลยเหมือนกัน อ้าวเราต้องข้ามอีกหรือเปล่า ใช่ไหม
ไฟ
นี่คันนี้หรือเปล่า
น่าจะใช่
เราก็ไปซื้อตั๋วก่อน
ตรงไหนอะ
นี่ไง นี่ตั๋ว ซื้อตั๋วมาแล้วกี่บาทลูก
สี่
4 บาท ถูกมาก เดี๋ยวเขาจะเรียกนะครับว่าจะมาที่ชานชาลาไหน4หรือ2ใช่ไหมเมื่อกี้เขาพูด นี่เราก็ดูทางได้เลย 13:44นี่ไงใกล้แล้ว
ใกล้แล้วตอนนี้เท่าไหร่อะ
สาย202อ่ะ นี่นั่งขบวนสุดท้ายเลยไหมลูกหรืออันนี้
ไม่เอาหน้าสุด
เอาไว้หน้าสุดมันไกลไป
ถ้าเอาตรงนี้เลย
เอาตรงนี้แล้วกันนะนี่พิษณุโลก เลยเขาจะเรียกว่าไปแล้วนะ ไป
<laughs>
มา นั่งเลยเอาตรงไหนดีอ่ะแถวนี้ก็ได้ลูก ตรงนี้นะ
ทำไว้ดีนะ
เราก็ได้นั่งรถไฟของจริงแล้วจะผ่านแยกของจริงแล้วใช่ไหม
เอ้า
อันนี้เขาไปสะพานหิน มาสวนก็แล้ว วันนี้รถไฟออกแล้วนะครับ มุ่งหน้าไปไหนครับหัวลำโพง เราไปดูหัวลำโพงกันนะครับว่าเป็นยังไงตอนนี้แล้ว
5 นาทีถึง
15 นาทีครับนั่งไปเรื่อยๆสบายๆนั่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งไป
ใช่ นี่ นี่แยกเสรี กำลังผ่านแยกเสรี แยกเสรี หรือมันร้อนมากเลยอ่ะ มันใช้แบบของฟ้าผ่าป่ะ ไม่ถึง ไม่มีแยกต่อไปแล้วไม่มีแล้ว
เรียบร้อยครับถึงไหนแล้ว
ถึงสถานีกรุงเทพ
หัวลำโพงเรียบร้อยนี่
ตอนนี้
เราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วตรงนี้ก็มีสถานรถไฟไอน้ำด้วย
ไอ้น้ำอยู่ตรงนี้เลยเราถ่ายรูปได้นะครับ เราใช้เวลาเดินเราใช้ค่าเดินทางทั้งหมดเท่าไหร่จำได้ไหม
68เหรอ
ที่แรก40 บาท2 คนแล้วตรงนี้อีก4 บาท
44
ทั้งหมด44 บาทนะครับ